วันเดย์ทริปของเราวันนี้เราจะมาเที่ยวที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะคะ มหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรี
ทางเข้าสถาบันนะคะ อันนี้ราคาบัตรจำหน่ายนะคะ ผู้ใหญ่นะคะแปดสิบบาทเท่านั้น เด็กสี่สิบนะจ๊ะ เปิด ทำการวันอังคารถึงอาทิตย์ปิดทุกวันจันทร์นะจ๊ะเก้าโมงถึงสี่โมง เลิศ เข้ามาด้านหน้านะคะ มีรถเข็นให้ยืมด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณเอฟ
เจ๊หวอเจ๊เจ๊หายเวอร์จินี่อันเดียวค่ำอาเขาเรียกบางแสนเจ๊หาวในใจเต้าต้าปอยหลายปูรูวาตาเบ้
เราฟังคำแนะนำจากวิทยากรพิเศษคุณเอฟของเราไปแล้วนะคะ เราก็จะมาดูปลากันดีกว่า ในนี้ก็จะจัดแสดงปลาหลายชนิดเลย อันนี้เป็นปลาเสือก้นน้ำ อันนี้เป็นชีวิตของ อ่าสัตว์ทะเลชายฝั่งเนาะ แล้วเราก็จะมีด้านบนนะคะเขาก็จะติดเป็น เอ่ออะไรนะ
จีวอเจ
พวกแบบว่าคำแนะนำว่ามีอะไรบ้างในตู้ปลานี้
ไอ้อ้วนดูปลา
อันนี้เป็นตัวฉลาม
มันคือฉลามแบบเบบี้เหรอคนอ่ะ
อันนี้กบค่ะ ไม่ใช่ฉลาม
อะไรปลาอม ไหน ปลาอม เฮ้ยอ่ะอันโคลาฟิลวอเตอร์แต่ว่าเตอร์หาย you are and office I get the cat and get a home I can kill
นี่ค่ะ ดอลลี่น่ารักมาก ดอลลี่
อันนี้เหมือนแค่มาคอ
ดอลลี่ในดีโม่ไง ดอลลี่อะเคยดูไหมเคยดูการ์ตูนของเขาบ้างไหมชีวิตอะ น่ารักมากดอลลี่น่ารัก ดอลลี่ฮัลโหลดอลลี่ เฮ้ยมันเท่อะ แล้วว้าว so cute
เราก็จะถ่ายเป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะ ให้ได้ดูกัน อันนี้เหมาะสำหรับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ พาครอบครัวมาดูได้ หรือว่าตอนนี้กำลังฮิตมากก็คือ
การ์ตูนดัก
มาถ่ายรูปแบบชิคๆที่นี่ได้เลย
โอ้นี่มีดอกไม้ทะเลด้วย
ใช่ ปะการังไงคะ
ตรงนี้ก็เป็นมุมจัดแสดงนะคะ เป็น เหมือนแมงกะพรุนว่าแบบหลากหลายชนิดบ้างอันตรายยังไง แล้วก็แต่ละชนิดต่างกันยังไง ก็จะมีวิทยากรนะคะ นั่งอยู่เราสามารถสอบถามเขาได้เลย ให้ความรู้แบบแน่นมาก ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นตู้นะคะ เป็นเหมือนเบบี้ของแมงกะพรุนแต่ละสายพันธุ์ชนิดที่เขาโชว์ให้ดูค่ะ แบบน้องจิ๋วจิ๋วมาก
มันแบบเจลเจลเป็น jellyfish
แมงกะพรุนพลังแมงกะพรุนหลักสี่
baby baby แมงกะพรุน
ตายไหม
ไม่ตาย น้อง
จิ้มจิ้มซีฟู้ดเนี่ย
<laughs> หิวเลยนะ มันไม่น่ามันน่าจะมีพิษเนาะพูดถึงอ่ะ
และเราก็มาถึงจุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งนี่เลย ตู้โชว์แมงกะพรุนนะคะ ที่เขาจะประดับไฟแต่งไฟนะคะ ให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆกับน้องนะคะ ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นแลนด์มาร์กแล้วก็จุดแบบไฮไลท์เลยที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปกัน
อันนี้คืออะไรคะคุณเอฟ
แมงกะพรุนนี้โง่
มันว่ายเองหรือน้ำมันวน
กระแสน้ำวนแล้วก็มันว่ายด้วย เพราะว่ามันไม่มีกระดูกสันหลังมันเลยไม่มีทิศทางในการว่าย
แล้วตรงไหนที่มันคันๆมันคนที่ลงเลย
ไม่ใช่จักรยานเหรอ
หลังจากเราเช็คอินกับน้องแมงกะพรุนเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปห้องต่อไปเลยด้านข้างนะคะ ก็จะมี เป็นจัดแสดงเกี่ยวกับปลานานาชนิดเลยหลายชนิดมีทั้งม้าน้ำทั้ง เอ่อปลาไหลมอเล่นะคะ แล้วก็ที่พื้นนี่เลยน่ารักมาก
สวยมาก
ก็จะทำเป็นจุดๆไว้นะคะ เป็นตำแหน่งตำแหน่งไว้แล้วก็ฉาย
บนพื้นสวยมาก
รูปเป็นรูปเหมือนรูปวาดนะคะ ลงบนพื้นน่ารักมาก ถ่ายรูปได้หลายรูปเลย
สัมผัสเลยค่ะ
เดินมาอีกโซนหนึ่งนะคะ จะเป็นโซนที่ให้สัมผัสกับสัตว์ทะเลได้นะคะ จะเป็นตู้อย่างๆมีหอยมีเอ่อปลา
ได้นะคะ
แล้วก็พวกแบบหลายอย่างเลยนะคะ ให้เด็กๆได้ไป
ชอบกล้องเหรอ
ลองสัมผัสหรือผู้ใหญ่เราอย่างเราอยากสัมผัสก็ได้ เถิบมาด้านข้างนะคะ ก็จะมีตู้น้องดีโม่แล้วก็ปลาแสดงอีก เป็นตู้เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เราก็จะไปไฮไลท์ต่อไปกันต่อนะคะ ก็คือ ปลาในถ้ำและในกองหินนะคะ เขาจะจัดเป็นอุโมงค์แบบนี้ให้เราส่องเข้าไปเห็นได้นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวกระจกใหญ่เลย ก็จะเห็นปลา
ไม่ใช่
ทั้งฉลามทั้งเอ่อปลากระเบนนะคะ เยอะมากตรงเนี้ย แต่ว่าจำไม่ได้ว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง ต้องลองไปดูกันเนาะว่ามีอะไรบ้าง
ปุ่น อุ้ย มันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
หนูอ่ะหลายบาทนะหนูอ่ะ
โอ้ยหิวเลยอ่ะ ปลาหางแข็งแล้วข้างบน
ลูกพี่โชว์ตัวบ่อยนะเนี่ย
เราเดินออกมานะคะ ถัดอ้อมมาอีกหน่อยเนี่ย เราก็จะเห็นเป็นที่นั่งเลยค่ะ เอาไว้ชมที่เราไปนั่ง ที่เรามุดไปตะกี้มันจะมีอุโมงค์เนาะ ข้างในโค้งๆอ่ะ แล้วก็นั่งดูนั่งชมวิวตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีนักประดาน้ำโชว์ให้อาหารปลาด้วย แต่วันนี้ไม่มีนะคะ
เดินตามป้ายออกมานะคะ จะมีโซนใหม่นะคะ
แล้วเราก็เดินไป อีกตึกหนึ่ง ตึกถัดไปนะคะ ก็จะเป็น ตึกที่เขาว่าจะมีอุโมงค์ยาว แล้วก็จะมีนักประดาน้ำนะคะ มาให้อาหารปลาตอนช่วงบ่ายสองครึ่งในวันในทุกวันนะคะ
Hello
แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ ตอนเลิกเขาจะเพิ่มรอบเข้ามายังไงไปดูในแฟนเพจ
แต่ใดจะเป็นชื่อเต่าออกมา
ดูใน Facebook ได้เลยนะจ๊ะ
โบกมือนี่ไง
อันนี้ก็คือเป็นทางเข้านะคะ อันนี้คือเราเสีย แปดสิบบาทตะกี้ครั้งเดียวเองนะ เรายังไม่มีการจ่ายตังค์เพิ่มใดๆเลย แล้วเราก็เดินได้ยาวๆเลยค่ะ
บางแสนอควาเรียม
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโชว์ไข่ปลาฉลาม แล้วก็เป็นสัตว์ที่อยู่ตามชายเลนนะคะ เขาจะจัดแสดงตรงนี้ให้ดูกัน แล้วก็มีพวกไข่ปลากระเบน ไข่ปลาฉลามเนี่ย โชว์ให้ดู วันนี้ก็เป็นตัวน้องปลาดาวนะคะ มีปลาดาว มีปลิงทะเลนะคะ มีโชว์จัดแสดงตรงนี้ให้ดูกัน
โอ้ ว้าว เป็นโดมอควา ว้าว The Shark The Shark
แกใช่
The Shark
ปลาเนาะ
The Shark The Shark
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงตรงนู้นอุโมงค์แล้วเห็นไหมที่มันเป็นสะท้อนน้ำนี่คืออุโมงค์นะคะ ถ้าเราเดินไปปุ๊บก็จะทะลุถึงทางออกเลย แต่ตอนนี้เราจะนั่งรอเวลาให้นักประดาน้ำลงมานะคะ ซึ่งมันจะบ่ายสองครึ่ง นักประดาน้ำลงมาแล้วเห็นไหมน่ารักมาก เวลาธรรมดานะคะ วันธรรมดาเนี่ยนักประดาน้ำจะลงสองคนนะคะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันนักขัตฤกษ์เนี่ยจะลงสี่คนนะคะ อันนี้ก็น้องแบบมารุมมาตุ้มแบบหิวโหยมากมายนะคะ เราก็ดูเพลินๆนะคะ
โคตรเท่อะ พวกอย่ามาแย่งนะดูดิเขาจะมาแย่งอ่ะ
โอ้
เอ็นดูหุ่นไม่ชอบเหมือนกันเนาะ ดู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 ไอ้พวกดูไอ้พวกอ๋อบวกไปเลยอ่ะไอ้ฉลามอ่ะแสบนั่นอ่ะ
โห
ไม่ใช่จะมาแย่งไง
ที่เลยนะ
จะมาแย่งจะมาแย่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็นดูอ่ะเดี๋ยวมาขโมยในถังกระเบนนี่สวยมาก ไอ้หลับมึนนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปแย่งเขาอ่ะ
นี่นี่นะ อ้าว
ต่อไปจะเป็นมุมที่เราเดินเข้าอุโมงค์แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้บันไดเลื่อนไม่ได้เปิดนะคะ เราก็จะค่อยๆเดินกันไปนะคะ เรื่อยๆก็จะเห็นพุงน้องๆทั้งหลายนะคะ ที่บินผ่านอุเอ้ยที่บินผ่านว่ะ ที่ว่ายผ่านอุโมงค์ด้านบนอย่างนี้นะคะ นี่เสียดายมากน้องกระเบนว่ายข้ามหัวพอดีถ่ายเขาไม่ทันน่ะได้แต่ภาพนิ่ง ซึ่งภาพนิ่งสภาพเป็นแบบนี้
ค่ะคุณเอฟ
เมื่อย ต่อรถ
เลิศเนาะแปดสิบบาทคุ้มค่าเนาะ
ดีไม่แพงเราคุ้ม
ไฮโซมาก
ที่จอดฟรี
ใช่
สูตรอาหารแย่
ใช่
ห้องน้ำไก่
ห้องน้ำน้ำ
แต่ปีที่ชิตุ
ห้องน้ำมีใช่ จบแล้วกับทริป one day
โอ้ ถือว่าคุ้มมากนะคะวันนี้อาหารอร่อย
in the เออ
รส
เหนื่อยเหรอ น่าเงือกมาก
วิดีโออุ้ย
สวยปะ
ยี่สวยมาก ว้าวฉลาด
อะไรไง ซื้อไปให้น้องภูมิไง
ไม่หลงดัน
ท่านบอก
ออกมาด้านนอกนะคะ จะมีเป็น ของฝาก
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะบางแสน
มาทุกอาทิตย์เลยเนาะ
โอ้
ไป บาย อันนี้คือทางขึ้นนะทางขึ้นไม่ได้ถ่ายเลยตอนแรกอะ ขึ้นไปดูฉลามตะกี้ นี่ หนามากกระจก จบแล้วนะคะสำหรับทริปนี้
เอ๊ะข้างบนยังไงดูเลย
มาเที่ยวกันเยอะๆนะ
สามนิ้วอ่ะ สองนิ้ว
บางแสนชลบุรีแค่นี้เอง บาย